สดีค่ะคุณผู้ชมมาแล้วนะคะสำหรับรายการกีฬาคนตรุงค่ะรายการที่จะมีเรื่องราวของกีฬาดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมกันทุกๆวันเลยนะคะทาง Bangkok City Channel สถานีโทรทัศน์กรุงเทพมหานครทวิชั่นช่อง76ค่ะวันนี้นัดแต่งตัวพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับการเต้นซาวซ่าอีกหนึ่งรูปแบบค่ะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันค่ะ New York or oh, s ซ u is sound like s p a n i s h or something Oh, <Well, S 2> It's e kind of d right? s n c e n ดของ y ต s นใช่ huh. s t y so s, alsa, s kind of like a for s น uh ิวยอร์ a ซั of ่ i s ป็นสไ e r s a อ s เ i ้นอะฮะดังน e a นสำหร s บซัลซ่ o เป็น y บบนา e สกุล a m ่ใช้ส a ห e a i n ก็คือนิวยอร์กซัลซ่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือถูกคิดขึ้นมาด้วยแดนเซอร์หรือครูคนหนึ่งแหละที่นิวยอร์ก His name is... Edit ิกโท e รสเ i t ิกนะคะซึ่งคิดคนขึ้นมาก็มีการผสมในเรื่องของ s w i n นะคะในเรื่องของ Swing ในเรื่องของ jazz s e ็ And t o e one Two, three, and five, six, seven. Very good. One, two, three, and five, six, seven. Excellent. Two, three, and five, six, seven. You have never done this before. No, this is my okay, first time. Okay, good. You're natural. One, two, three, and five, six. Seven. Ah! And one, two, three, and five, six, seven. And one, two, three, and five, six, seven. Keep the timing. Two, three. And five, six. Seven. <laughs> okay. One, two, three, and back to the basic. One, two, three, and five, six, seven. Oh, I've got a headache. Okay. ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะพาคุณผู้ชมมาพบกับนิวร์กซาวซ่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของซาวซ่าที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะใครที่สนใจอยากจะลองเต้นดูสนุกสนานขนาดไหนเนี่ยช่วงหน้าพบกันแน่นอนตอนนี้มีคลิปดีๆไปดูกันค่ะ